สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องลี่ลี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมนะคะ มีวัดด้วยนะคะติดวัด ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็น ทหารไหมคะทหารเขามารวมตัวกันนะคะ แล้วเขาก็ทำกิจกรรม นะคะ แล้วเห็นภูเขาใกล้มากเลยค่ะทุกคน ว้าวถ้าเกิดเราเป็นสไปเดอร์แมนเราสามารถบินไปได้เลยนะเนี่ย โอเค นี่นะคะก็จะเป็นส่วนตรงระเบียงนะคะ สวยมากผ้าม่านโอ้โหเป็นวิวถ่าย TikTok ได้เลยนะคะทีวีจอใหญ่กว่าบ้านเราอีก แล้วก็มีเตียงนุ่มๆด้วย โอ้ยนุ่มมากเลยทุกคน นี่เขาบริการที่ดีมากเลยนะคะ ทุกคนมันนิ่มจริงๆ ทีมพัฒนาเก้าดีดีแลนด์นะคะ ก็คือ ลุงเปิ้ลนะคะ แต่ลุงเปิ้ลอยู่ข้างล่างนะคะไม่อยู่ข้างบนนะคะลุงเปิ้ลนะคะคือฝ่ายที่
การตลาด
การตลาดนะคะ พัฒนาเก้าดีดีแลนด์นะคะ จะพาไปดูที่ดินลุงเปิ้ลด้วยนะคะคลิปนี้ยาวแน่ๆยาวแน่ๆถึงเที่ยงคืนแน่ๆอ่ะนอกเรื่องและมาดูกันดีกว่าว่าห้องเป็นยังไง มาเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีจอทีวีด้วย จริงๆไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสองเตียงนะคะ แต่เรามาเยอะนะคะ ก็เลยได้นอนประมาณเท่านี้ก็เลยต้องย้ายเตียงมาติดกันนะคะ มากับครอบครัวหรือเพื่อนๆของแม่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น พวกนั่งทาแป้งแต่งหน้านะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่าห้อง สี่ศูนย์เก้า มีอะไรบ้าง อย่างเช่นเช็ดชู่ก็มีหนึ่งกล่องนะคะ อันนี้ไม่ธรรมดา ไม่เหมือนห้องอื่นเลย เนี่ยห้องที่โรงแรมอื่นมันบมันสวยแต่เขาบริการไม่ค่อยดี แล้วตู้เย็นก็เท่านี้แต่เนี่ย มี เบียร์มีสปายมีอะไรให้เต็มเลย โคตรมีน้ำแข็งให้ด้วยนะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้าเก็บได้เลยนะคะเนี่ย เข้าไปนอนได้เลย ว้าว ดีสุดๆ แขวนได้ทุกคน ค่ะ ต่อไป ไม่อยากจะพูดอ่ะ <laughs> แม่พอพอคือแบบโอ้เข้ามาเลยค่ะทุกคน เปิดไฟแล้วนะ เข้ามาเลย อันนี้ดูกระจกนะคะสวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วทุกคนเข้ามา
เอ้า
เย้ นี่
แอบมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาอยู่เมื่อกี้ไง นี่นะคะก็คือตอน อ่า อันนี้ก็คือตอนเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคือไม่เราไม่ได้ซื้อนะคะ คือลุงเปิ้ลนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะเขา เช่าให้เขาจ่ายเองหมดเลยค่ะ แล้วก็บริการดี ทุกคนมันมีอ่างซีเรียสอะไรนอกจากอ่างค่ะเราชอบ ทุกคนแล้วก็สามารถแช่น้ำเมื่อคืนแช่มาแล้วค่ะ สนุกมากเนี่ยแช่เนี้ยครั้งแรกในชีวิตค่ะไม่เคยแช่อ่างอาบน้ำเคยแต่แช่อะไรรู้ไหมแช่สระว่ายน้ำแช่คลองเคย แต่เนี่ยคือไม่เคยแช่ แต่แช่มาแล้วเมื่อคืนคือสนุกมากแล้วก็มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเรามาต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนหญ้านะคะ เมื่อคืนเราก็จะได้วิ่งเล่นกันเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะกินเลี้ยงกันนะคะ เราพาไปเล่นกัน แต่ก็ต้องเดินหน่อยนะ เราปีนเขา ก็จะมีดอกไม้ เต็มเลย นี่หินคือมันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยที่เราชอบหินนะคะ ถ้าเกิดใครชอบธรรมชาติก็จะเข้ากับหินแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะวิวสวยมากค่ะ นี่ช่องตลก นี่ตรงนี้เห็นวิวสวยมากนะคะทุกคน ว้าว ว้าว โอ้ my god ถ้าเกิดโต๊ะตรงนั้นไม่พอนะคะเราก็จะมีโต๊ะอีกตรงนี้อีกนะคะ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ ก็จะมีคนอื่นอีกนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งค่ะทุกคนคือ เรามาเฉพาะคนขายที่ดินค่ะ ส่วนคนอื่นเนี่ยเราเหมาหนึ่งวันค่ะทุกคน ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าวิวสวย และที่สำคัญ ทุกคนมาดูตรงนี้ ตรงนี้เราก็สามารถถ่ายรูปได้ค่ะทุกคน เพราะว่านี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีทีมงานของเขาหรือว่า อืม <laughs> แล้วไม่ใช่แค่อย่างเดียวค่ะ ฮ่า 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 สามารถถ่ายรูปได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูต้น ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหินแล้วก็ภูเขาติดภูเขาเลยค่ะและส่วนตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะของ บ้านเขานะคะ อันนี้เป็นวิวธรรมชาติมากๆเลยค่ะเมื่อคืนนะคะเรากินเลี้ยงอะไรกันไม่รู้ค่ะดูตรงนู้นน่ะทุกคนเห็นไหม เอาใหม่
ไปดูกัน
ไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะที่เราฉลองนะคะที่เรามาเที่ยวนะคะ
อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้ก็คือต้น
มะยง
มะยงชิดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก่าของเขานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยมาก นะคะแล้วก็จะติดวิวเขาแล้วตรงนั้นก็จะมีให้ถ่ายรูปด้วย นี่เลย บายอันนั้นก็จะเป็นที่กินเลี้ยงของเขาแล้วทุกคนตรงนี้จะเป็นหน้าผาค่ะ หน้าผาตกลงไปตายไหม สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นวิวอีกแบบอีกแบบหนึ่งเลยค่ะทุกคนก็จะมีต้นอะไรเยอะมากมายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มแล้ว นี่ก็จะเป็นต้น ดอกไม้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะแต่ตรงนี้คือวิวสวยถ่ายรูปนี่สวยมากเห็นบ่อน้ำนะคะ เห็นอะไรเต็มไปหมดเลยดีมากเป็นวิวของนครนายกเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ นี่นะคะก็จะเข้าไปในดูโรงแรมแล้วนะคะที่พักนะคะเราไปดูกันเลย
ที่พัก
โอเคทุกคนนะคะเราก็จะมาถึงโรงแรมแล้วนะคะที่กว้างจริงๆและเราไม่เสียเงินด้วย ไปกันเลย ไฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะเพราะว่าเราต้องใส่ตรงนี้มาเจอ เอ่อแฟนของลุงเปิ้ลนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นข้างในนะคะ แล้วตรงนี้เมื่อเช้าเรากินอาหารเบรคฟาสต์นะคะ อาหารอร่อยมาก นะคะเดี๋ยวเราจะพา
ไปดูวิว
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนนะคะแล้วก็เข้าไปก็จะเป็นของนะคะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นของนะคะ ก็จะมีให้ซื้อขนมหยิบขนมฟรีเลย ตรงนี้คือสามารถขี่เล่นได้เลยค่ะทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเอารถมาดิฟมาขี่มาเล่นอะไรได้เล่นหมดเลยก็จะมีสวนหญ้าเอาไว้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะถ่ายรูปแบบเท่ๆอ่ะ นี่เราสามารถยืนบนหินได้ด้วยนะ ถ่ายคู่กับต้นไม้นะคะเฮ้ยทุกคน ไม่เคยเห็น สีขาว โอ้ my god ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดเห็นแต่สีม่วงอะทุกคน คือหินก้อนใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวเราอีก
ไปเข้าไปดูข้างใน
เข้าไปดูกันข้างในกันเลย เราจะพาให้ทุกคนเลือกนะคะว่าจะให้ ขึ้นลิฟต์หรือว่าเดิน ทุกคนอยากเลือกอะไรให้ ลิฟต์ ลิฟต์ แต่กล้องร้อน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ ที่รู้ลิฟต์ครั้งแรก ถ้าเกิดเราจะขึ้นข้างบนเราก็กดข้างบน ถ้าเกิดมันมีข้างล่างก็เราต้องลงใต้ดินแล้วนะคะ เข้ามาจากห้อง ห้องไลน์ชั้นสี่นะคะ ดูตะดูตรงนู้นตะกล้อง นู่นเห็นเราด้วยเห็นตะกล้องไม่เห็นนะคะไม่เห็นตะกล้อง ถ่ายรูปเล่น ผมพูดล้าวของไปอุ้ยสุดใจ คนลาวเลยคนลาวเลย
ไปไหนอ่ะเหมือนกับว่าอยู่ อันเข้าประตูบ่เห็น
สวัสดีค่ะ เจอใครคะน้องลิลี่ เจอยูทูบเบอร์
เจอคนสวย ค่ะยูทูบเบอร์
ยูทูบ มาดาม
อินมาดามมาดามติ๊กนะ
ติ๊ก
ไม่ใช่มาดาม
คะ
แม่ติ๊ก
มาแม่ติ๊ก
เจอแม่ติ๊กค่ะ แม่ติ๊กสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ไหนกันคะเนี่ย
วันนี้อยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหารนะคะเรือนรับรองนะคะโรงเรียนเตรียม
มากับใครคะวันนี้
มากับทีมงานนะคะวันนี้เรามาสัมมนานะคะมีโอกาสได้มาสัมมนาตรงนี้สวยมากชอบมากนะคะ
ชอบเลยใช่ไหมพี่ติ๊ก
อันนี้เมื่อกี้แม่อุ้ไปไหนมาข้างบนเหรอคะ
เราเราของไปเก็บที่ข้างข้างล่าง
ข้างล่าง
อ๋อ
เราพาไปดูข้างบนกัน
ไปสิคะ
ไม่ร้อน
ทาง
ฟ้านะคะ นี่ขาสั่นแล้วหนึ่ง นี่นะคะก็จะเป็นแบบสวยๆถ่ายวิว แล้วข้างล่างคือสุดยอดทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ อะไรไหม นั่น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 ทางนู้นน่ะ เห็นรูปอะไรไหม เห็นทหารไหมคะ เข้ามารวมตัวทำภารกิจกันนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยจริงๆค่ะทุกคน นี่ติดภูเขาภูเขาสวย เฮ้ย ตกใจแต่ก็กลัว ทุกคนสวยมาก นี่วิวสวยนะคะ แต่อย่าเข้าไปในป่าเลยเพราะว่า สัตว์ต่างๆที่อันตรายเยอะนะคะ นะคะ ก็จะมีงูยักษ์บ้างก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเสือดาวเสือเสืออะไรก็ได้ปูม้าปูอะไรก็ว่าไปนะคะ กล้องนี้นะคะ ตลกมากบอกเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูโครงการสวยติดที่ดินแปลงนี้นะคะไปโครงการ Mountain เก้านะคะ
เป็นโครงการเปิดใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นโครงการเปิดใหม่นะคะ
ลี่ลี่ยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ โครงการ Mountain เก้าครับ ผมเป็นโครงการที่จัดสรรที่ดินที่อยู่ที่อาศัยที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามใครเห็นมา ใครมาเห็นก็ต้องชอบนะครับ Mountain เก้าอยู่ในอ้อมกอดของขุนเขาบรรยากาศดีวิวทิวทัศน์สวยอยู่ติด ถนนสาธารณะ แล้วก็ถนนภายในโครงการนี้นะฮะทำเป็นตัวยู กว้างนี่สิบเมตร อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ ที่ Mountain เก้า จังหวัดนครนายกนะครับ โครงการ Mountain เก้า นะมาจากกรุงเทพนี่ก็เดินทางก็ ชั่วโมงกว่าๆถึงแล้วครับ ชั่วโมงกว่าๆเอง เรียกว่าใกล้มากนะครับ เดินทางสะดวกสบายถนนดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีนายโยงมาเห็นแล้วก็ชอบวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมพิธีการบวงสรวงเอาเปิดโครงการ Mountain เก้าในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มาเห็นแล้วก็ชอบอกชอบใจก็อยากจะบอกต่อ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมโครงการกันเยอะๆนะครับ ผมว่าท่านมาเห็นแล้วต้องชอบเหมือนผมแน่นอนนะครับ โอ้ สวยมาก ใจเต้นระรัว อยากได้อยากได้ อยากมาอยู่ตรงเนี้ย จะมาทำเป็นร้านกาแฟก็ได้ทำเป็นร้านอาหาร หรือว่าทำเป็นบ้านพักตากอากาศทำบ้านสวยๆเอาไว้อยู่อาศัยได้หมดเลยสะดวกสบายนะครับ ผมว่าสะดวกสบายมากๆเลย เชิญนะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะ นี่เลย เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่นะครับ โทรมาถามน้องๆได้เลย อยู่ติดนี่เลยโรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนเตรียมทหารนายร้อยจปรอยู่ข้างหลังนี้ โอ้ที่เจริญแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าอยู่น่า น่ามีไว้อะผมว่า มาดูนะ มาดูด้วยตัวเองนะ แล้วจะรู้ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ อย่าเชื่อผมมาดูตัวด้วยตัวเอง ให้เชื่อกับสายตา ให้เชื่อกับบรรยากาศที่ท่านมาสัมผัสกับโครงการ Mountain เก้าโครงการนี้นะครับ